เฮ้ยกลับบ้านไม่กินมาม่าดีกว่าหิวข้าวจังเลยเฮ้ย
เฮ้ยคุณครับคุณครับ
ครับผมว่าไงครับ
คุณพอจะมีให้ผมอะไรผมกินไหมผมหิวข้าวมากเลยอ่ะ
โอ้มาม่านี่ละม่าแบบมาเป็นพิเศษด้วยเนี่ยโอเคได้ครับผมไปเลยฮะ
โอ้ยขอบคุณครับผมคุณเป็นคนยิงเลย
เอานี่เอาผมเอาไปกินข้าวอีกนะ
โอ้ยขอบคุณครับผมโอ้ยคนยิงเลยขอบคุณครับผมครับโอ้ยพ่อหนุ่ม
ครับผมช่วยเอาของเข้าบ้านได้ไหมอ่ะลุงแก่แล้วอ่ะได้ครับผมโถโอ้ยผมว่าพ่อหนุ่มนี่คนดีเลยเนี่ยครับผมโอ้ย
พ่อหนุ่ม
ครับผมครับคุณย่า
พ่อหนุ่มช่วยเอาขยะใส่ได้ไหมยายแก่แล้ว
โอเคได้ครับผม
ขอบคุณพ่อหนุ่มมากเลยนะครับอ๋อขอบมากเลยจ้ะเฮ้ยพ่อไอ้แก
โอ้อะไรวะเนี่ยเมียโดนปล้นส่งตังมาเอาไปเอาไปไปเอาคนนี่เป็นคนดีเฮ้ยอะไรไม่รู้ชีวิต
โอ้โหได้เงินฟรีโอ้สุดยอดเลยโอ้โหเฮ้ยพ่อหนุ่ม
เฮ้ยพ่อหนุ่มทำอะไรไว้นะ
พ่อหนุ่มทำอะไรไว้ฮะจัดการมาเลยพวกเราเฮ้ยผมขอโทษผมไม่ทำแล้วผมขอโทษอ๋อ
สุดท้ายก็ต้องกินมาม่ามาม่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้บ่อน้ำพังเหรอโอ้โอ้เละยังเลยโอ้ เละมากเลยโอเคได้เวลามาเคลียร์ดีกว่า นี่เลยเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเหนื่อยจริงกลับไปเก็บมาม่าต่อดีกว่าเดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มใครอ่ะเฮ้ยพระเจ้านั่นแหละขอบคุณมากที่ซ่อมบ่อน้ำนี่ให้นะไม่เป็นไรครับผมพระเจ้าข้าจะให้โชคกับเจ้าเจ้าจะไปขุดเพชรหนึ่งก้อนมาซะและข้าจะให้พอกับเจ้าเพชรกันเหรอได้ครับผมเพชรอยู่ไหนวะเพชรอยู่ไหนวะโว้วเจอแล้วโอ้ไหนอ่ะพรของพระเจ้าเฮ้ยว้าวที่ขุดโอ้ฟอร์จูนอุ้ย128โอ้โห โอ้ ผมรักเทพเจ้าและบ่อน้ำโอ้โห ทำฟาร์มปลูกข้าวดีกว่าเฮ้ยเอาล่ะต่อไปก็หาเมล็ดก่อนเอาล่ะนี่สวนเจ้าของเราเอ้ยไม่ค่อยสวยเว้ยอาชาหนึ่งดีกว่าโอเคไปตามหาเมล็ดในป่าดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวนะมีเห็ดด้วยโอ้ยคืนนี้ซุปเห็ดแซ่บๆเอาที่อย่างดีกว่าว่าแต่วัดนั่นอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่คืออะไรนี่คือศพแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมีสมุดด้วยอะไรวะเนี่ยฮะ กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วไม่อ่านยาวไปโว้วดาบไว้เนี่ยเฮ้ยเห็นนะแต่บอกนี่คือดาบเอ็กคลิเบอร์ตำนานเย็ดเข้โอ้ของมากัปปี้เดี๋ยวผมไม่ใช่นี่เลยเดี๋ยวผมขอด้วยของหมดทุกอย่างเลย <laughs> ของมากัปปี้โอ้ยถ้ามีดาบเนี่ยก็โอ้โหน่าลองแฮะไปตายไส้มังกรเวนดาบเอ็กคลิเบอร์ โอ้โห โอ้ดาบไม่จอดเลย
แอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโว้โอ้มีเพชรด้วยวะโอ้ยดัดไปแล้วไอ้นุบอ่ะนี่ตัวเลยเป็นไงไม่ขึ้นดีกว่าขี้โมดเอ้ยโอ้โหกับดักกระจอกกระจอกอุ้ยใครก็หลบได้บอกเลยกระจอกมากหรือเปล่าเฮ้ยนั่นวะน่ะเฮ้ยใต้ร่มเงาโอ้ไหนนะโอ้ไหนเขาดิ โอ้ โอ้ พระเจ้าเอ้ยเอ้ยออกไม่ได้โอ้ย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  โอ้ยแล้วใครไปโง่เล่านี่ไงทำงี้เลย กับดักอะไรให้กระจอกจริงๆเลยใครสร้างเนี่ยก็สร้างเหรอโอ้ยกระจอกดีดู อันเดียวทำไงฮะโอ้ย แกหายง่ายกระจอกเฮ้ยนี่เนี่ยทุบแล้วก็วางจบโอ้ อันต่อไปไหนมีไหมว้าว เฮ้ยกล่องงั้นต้องมีของดีแน่ๆเลยไอ้นุ้ชอบโอ้ย รู้สึกเสียงคนนั่นเนี่ยฮะ
โอ้ยอันนี้ไม่ช่วงนี้โคตรสนุกเลยเฉพาะเกิดมาเป็นไอดอลโคตรสนุกเลย
โอ้ยผอนม
อ๋อเอาเฮ้ยสวัสดีครับผมคุณมดโอ้ย
ช่วยลุกยายหน่อยยายลุกไม่ขึ้น
อ๋อโอเคครับผมฮึบฮึบฮึบ
โอ้ขอบคุณพ่อนมมากเลยนะจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวผมกินยาให้ผม
โอ้ยพ่อนมนี่ใจดีจังเลย
อ๋อโอเคผมเดี๋ยวผมขึ้นได้นะเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
นี่คือน้ำยาวิเศษของยายเองสนใจหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่ยาพิษใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ยาพิษหรอกยายเป็นคนดีจะตาย
อ๋อ
พ่อหนุ่มสามารถเลือกได้อันหนึ่งนะจ๊ะ
อันนึงเหรออ๋อโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนั้นยาเนี่ยโอเคครับผม
งั้นยายไปก่อนนะจ๊ะ
โอเคผมไปก่อนนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวลองนี่น้ำยาวิเศษหมายความว่าไงวะไหนชิมนี่ โอ้ยโอ้ โหรู้สึกแข็งแกร่งมากเลยโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ยอย่าบอกนะว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นได้
วัดจ้า
โอ้
วัดจ้า
อุ้ยหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
วัดจ้า วัดจ้า ว้าว
เฮ้ยไหนสุดโอ้ยกว่าจะเพชร1 เม็ดโอ้โหสภาพดูดิโอ้เพชร1 เม็ดเจ็ดโอ้ขุดแทบจะหมดหลอดเอาล่ะเอ้ยชาวบ้านฮ่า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 เฮ้ยเขาเรียกของไอ้ดิโอ้ what the fuck อะไรวะเนี่ยเฮ้ย1เพชรได้64ดินเหรอฮ่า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 ฮะเดี๋ยวไปของเหรอเฮ้ยจะดีจังเลยวะไหนดูดิเฮ้ยเฮ้ยยังไม่กวนตีนนี่หว่าฮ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 ่าอะไรนะบอกว่าไม่ชอบที่ต้องขโมยหมู่บ้านอ่ะโอ้โหได้เลยพูดอย่างนี้ไม่ชอบมาใช่ไหมเอานี่ไปกินไปเลยลูกพ่อ let's go โอ้ตุ๊กตาคนน่ารักเลยเคอุ้ย creeper หน้าตาคนแปลกเลยดูเจี๊ยบตอนนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้นี่แหละนี่แหละเอิร์ธขอฉันต้องการสุดยอดเลยตุ๊กตามันใหญ่มากๆนะตุ๊กตามันแปลกๆนะคิดมากนะเพื่อนนะตุ๊กตาคือตุ๊กตาดิแบบแปลกๆอะไรฮะ แล้วจะซื้ออะไรอ่ะ บอกก็รู้ดิ
เอาบอกก็รู้เอาเป็นห่วงนะเว้ยซื้ออย่างอื่นนะยังตุ๊กตาหมีเนี่ย
ไม่เอาเขาจะเอาตัวนี้
อ๋ออันนั้นนายกันนะโอ้ยไอ้หนูหลับจังหวะเป็นห่วงจังเลยเว้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาวะเนี่ยฮัลโหลรู้อยู่เปล่า what the fucking shit อะไรเอารับนี่ไปกินไอ้พวกฮอนนี่รับไปกินลาก่อน ซูเปอร์ไอดอลนิโชลงโดเมนีเดอเทียนโอ้ยอะไรของแกฮะอะไรอ่ะคุณเป็นใครเนี่ยสวัสดีฉันคือพ่อมดเธอสนใจจะเรียนไปหมดหรือเปล่าไม่หมดอะไรอ่ะน่าลองใช้ดูสิเป็นมนต์อะไรวะเนี่ยโอ้ยคาถาเนี่ยเอ้ยไม่เห็นเจ๋งเลยอะไรนะโอ้ยใช้ได้เป็นพ่อมดปะเนี่ยผมไม่ได้เป็นพ่อมดผมใช้ได้เฉยโอ้ ก็เจ๋งดีนะครับเนี่ยโอ้เป็นไงสนใจเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมล่ะฮะผมไม่เป็นหรอกจะบอกให้เฮ้ยดูหมิ่นอาจารย์เลยผมไม่ได้หมิ่นอาจารย์เนี่ยผมนี่คือ master เลยวะดูดินะไหนดูดิอย่า โอ้ โอ้ปรมาจารย์ไฟแน่นอนเอาล่ะเมื่อกี้ดูหมิ่นใช่ไหมผมไม่ได้ดูหมิ่นนะรับที่ไปกิน สัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงใครสนใจซื้อบ้างครับฮะสัตว์เลี้ยงอะไรวะเนี่ยว้าวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยนี่คือสัตว์เลี้ยงพิเศษของเราเนี่ยครับผมอะไรเนี่ยฟอปป้าหมาป่าเค้กผู้พันแซนเดอร์หมูคุกโคนแล้วอะไรเนี่ยวัวนมเฮ้ยสุดยอดเลยอันนี้เนี่ยอันนี้เป็นเค้กก้อนหินนะครับไม่เกี่ยวเลยโอ้น่าสนใจนี่ซื้อเลยฮะว่าไงนะครับเฮ้ยซื้อสัตว์เลี้ยงหินมาก็ดีอะแบบมันเงียบๆไงอย่างนี้มีเพื่อนนอนเฮ้ยบ้านแล้วก็ <laughs> จนเหลือเกินเฮ้ยฝันดีนะเจ้าหินอ่ะ what ไอ้หินกลายร่างเหรออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจ็บว้าวเดี๋ยวโอ้ยเจ้าหินโอ้ นี่แกตอบแทนเนี่ยโห สุดยอดเลยรักที่สุดเลยเจ้าหิน เฮ้ยไอ้นุ่มหายไปไหนมันเนี่ยไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บไปไหนนุ๊บ
เฮ้ยเพื่อนอยู่บนนี้
บนไหนวะบนสวรรค์เหรอฮะเป็นเทวดาเหรอ
ไม่ใช่เทวดาอยู่ข้างหลังนาย
What the hell อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันมีบ้านสูงหมดอยู่นะเนี่ย
ขึ้นมาเลยเพื่อน
ขึ้นเหรอเฮ้ยได้ด้วยเหรอบ้านสูงเลยสิโอ้โหข้างในโคตรควง
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
โอเค ฮึบ โคตรเหนื่อยเลยอะไรวะเนี่ยแล้วสร้างบ้านสูงเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยโลกมันเท่เพื่อนนะ
เท่ยังไงโอ้แล้วมันทำไม่ได้นะ
ทำงี้ได้ได้อะทำได้อะโอ้ยไอ้นูบอ่ะ
โอ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ตื่นแล้วงั้นหรือฮะเฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยข้าคือพระเจ้าตอนนี้ผมทายเนี่ยใช่ดูข้างล่างสิฮะล่างนี่เหรอ
โอ้ยไม่น่าเลยขอโทษหยอกเล่นเฉยๆเพื่อน
โอ้ยเพื่อนไม่น่าตายไวเลยเพื่อนโอ้น่าสงสารโอ้ยไม่น่าตายไวเลย
โอ้ขอโทษแค่หยอกเล่นเองนะเพื่อนนะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยผมตายด้วยพระเจ้าไงดีอ่ะเฮ้ยเป็นเทวดาก็ดีนะเทวดาอะไรเนี่ยโอ้ยสามารถเสกของเนี่ยโอ้จริงด้วยแต่ผมไม่อยากเป็นเทวดาผมอยากเป็นคนแน่ใจนะหากกลับไปเนี่ยแกไม่สามารถชุบชีวิตได้อีกครั้งที่สองนะผมไม่อยากแล้วนะผมเป็นเจอเพื่อนมากกว่าโอเคจัดให้ปิ๊งปิ๊งโอ้ยนี่ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยผีแน่เลย
เฮ้ยไม่ใช่ผีไอ้นุ๊บ
โอ้ยเอิร์ธนายตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วดิโถ
โอ้ยตกใจว่าอะไร
โอ้ไม่ต้องเลยพวกนาย
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
เทพโอ้ไงเทพเจ้าบอกมาเอ้าเทพเจ้าหายแล้ว
โอ้ยขี้โม้ว่ะโม้เลยต่อยน้ำเลยว้า